ไอ้ตลาดตัวแบกอะส่วนตัวแบก ตลาดแข็งส่วนตลาดแข็งถ้าตัวที่แข็งอัตราทดมันน้อยกว่าตัวที่อ่อนแอผมก็จะย้ายไปที่ตัวอ่อนแอ หมายความว่า สมมุติผมห่อตัวที่เปิดมาแล้วเหลืองเมื่อเช้า ผมไม่ได้ขาดทุน ถูกไหมครับ แต่ตลาดกลับมันอาจจะไม่กลับ เพราะว่ามันแบกตลาดไว้อยู่หรือกลับอาจจะกลับน้อย ผมก็จะไปดูตัวที่ชนแนวรับแล้วรู้สึกว่าถ้าตลาดกลับไอ้นี่กลับแน่นอนเพราะมันวิ่งตามตลาด ก็ผมก็จะย้ายไปเลย แต่ตอนนี้ มีความเชื่อไหมว่าจุดที่เราซื้อมันจะต่ำและไม่ลงมาแล้วไม่มีความเชื่อนั้นครับ ไม่ได้รู้สึกว่าโซนเนี้ยเก็บกับหูลืมตาไม่ครับ เพราะว่าบางทีตลาดเมื่อมันเด้งขึ้นไปผมยกตัวอย่างเช่นอาจจะเด้ง 1,300 และอาจจะย่อมา 1,200 มาอีกรอบนึงก็ได้มันอาจจะเป็นโอกาสของเราอีกทีนึงก็ได้เพราะฉะนั้นผมจะไม่เชื่อว่าตรงนี้คือโล และผมก็จะไม่เชื่อว่ามันจะลงต่อ ผมไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นจนกว่าสัญญาณเทคนิคมันจะแสดงออกมาแล้วก็สิ่งที่มันเชื่อก็คือ เนี่ยทุนเราอยู่ตรงนี้ เรายอมตรงไหนผมเชื่อแค่นั้นส่วนที่เหลือตลาดมันจะไปเล่นกัน800จุดผมก็ไปผมไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลอะไรใดๆเลย
พี่เบียร์อ่านเกมเจ้ามืออย่างไรนะครับ เจ้ามือหลายๆคนตอนนี้น่าจะจุกพอสมควร
อันนี้เอาแบบ จริงจังนะคุณอีกนะ
ฮะ
ไม่ วันนี้ถ้าคุณได้อินไซต์ตัวไหนมา คุณต้องดูภาวะตลาดด้วย มันไม่ได้มี insight ตอนนี้แน่นอนแต่ทีนี้ในเชิงของ Market Maker เนี่ยเขาต้องทำอย่างไรมันคือเราผมยกตัวอย่างเช่น Market Maker คือกองทุน เมื่อจังหวะขายถ้าเขามี MM เขาต้องไป MM เพิ่มเราไม่จำเป็นต้องเฉลี่ยซื้อแต่เมื่อหุ้นมีทรงเมื่อไหร่ คุณก็ follow ไป ก่อนหน้านั้นมีข่าวอะไรล่ะมีการเพิ่มทุนเท่าไหร่มีหุ้นตรงไหนเราต้องรู้มาเบื้องต้นเราต้องคำนวณได้เบื้องต้น volume ที่ออก volume ที่สะสมตรงไหนอย่างไร force sell ตรงไหนอย่างไรพวกนี้เราเอามาเพราะฉะนั้นเมื่อวันหนึ่งตลาดเอื้อ เขาก็จะกลับมาแก้เกม แน่นอนแต่ต้องเอื้อ ต้องเอื้อถ้าตลาดไม่เอื้อเขาก็ยังไม่มาเพราะอะไรครับวันนี้ต่อให้ Market Maker ทำหุ้นขึ้นมา มันก็ไม่มีคนซื้อคุณอีก เพราะมันไม่มีคนซื้อคุณเลยมั่นใจได้ว่าต่อให้หุ้นมันขึ้นมันก็ขึ้นไม่จริงขึ้นไปไม่ได้ไกลเพราะ มันไม่มีคนเล่นเขาจะออกของได้เมื่อรายย่อยเข้าไปเล่นรายย่อยไม่ได้เอาเงินกล้าจะเข้าไปเล่นมันก็ออกเขาก็ขอของไม่ได้ ประมาณนั้นครับต้องเอื้อเท่านั้นเกมมันถึงจะดำเนินไปประมาณแบบนี้
ว่าสัญญาณทางเทคนิคที่จะแสดงออกมาที่พี่เบียร์พูดเนี่ยช่วยยกตัวอย่างนะครับว่ามันหมายถึงอย่างไร
ผมยกตัวอย่างครับเอายกตัวอย่างเมื่อตัวที่แข็งเป๊กที่สุดเมื่อเช้าคือ CPO ปิด 52.25 เมื่อวานแล้วปิดกดจาก 52.75 ใช่ไหมครับCPO ปิดกด เราดูทางเฟรม5นาทีใช่ไหมครับ อันนี้คือวันที่โลใช่ไหมครับ งบออกเปิดโดดวิ่งไปตอนข่าวเริ่มทยอยออกมาว่า เขาจะไม่เอาทางโน้น ปิดเต็มเปิดโดด ปิดกด เปิดกด ทีนี้พอเปิดกดเสร็จเนี่ยครับเราเห็นละโลมันคือ 51.75 ณ ตลาดลบ 29 จุด วิ่งขึ้นไปชนแนว ลงมาตรง 52.75 สต็อปคือ 2 ช่อง ถ้าตลาด ลบ 30 จุดทำ CPO หล่นได้แค่ 2 ช่องหรือหล่นได้แค่ 2 ช่อง ถ้าให้มันไป 40 แล้วจะคัดอีกสัก 2 ช่องผมว่าไม่แย่ เมื่อเขาเช้ามันไม่ลง และพอตลาดกลับเขาก็ต้องเขียว เป็นธรรมดา ด้วยเหตุและผลของเขา ต่อไปเมื่อวาน BH คือตัวแข็งต้องไหมครับ BH คือตัวที่แข็งกว่าเมื่อวาน ปิดกดเปิดกดลงชนแนวรับพอตลาดกลับตัวมาเขาก็ต้อง ขึ้นไปยืนโซนเขียวธรรมดาเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงที่แข็งถ้ามันเป็นจังหวะสัญญาณตัวไหนครับที่เขาลงเม็ดเงินไปแล้วในระยะสั้นๆนะครับส่วนมากโฟลว์มันจะตามตลาดมันจะไม่ใช่ซึมเช้าซึมเย็นซึมขาลงทุกวัน อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือสัญญาณเทคนิคเมื่อเปรียบเทียบกับความแข็งของตลาด ประมาณนี้ครับ